สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันจันทร์ที่สี่ เมษายนนะครับ เพื่อที่เราจะมาดูทิศทาง ราคาทองคำและค่าเงินบาท ราคาทองคำ จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์ราคาปรับตัวลดลง หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ แต่ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ ราคาทองคำมีทิศทางพักตัวลงเข้าหาแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ โดยมีจุดต่ำเก่าที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญเป็นแนวรับถัดไป สัญญาณ ไอ เอส ไอ กลับมาเป็นลบ ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางขาขึ้นที่ชะลอตัว ราคาทองคำระยะสั้น มีแนวโน้มแกว่งตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ แม้ราคาทองคำจะยังเคลื่อนตัวอยู่ในแนวโน้ม ขาขึ้น ในกรณีที่ราคาทองคำไม่สามารถยืนปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ ราคาทองคำจะมีทิศทางพักตัวลง ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ ราคาทองคำจะมีทิศทางปรับตัวขึ้นต่อ ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เหรียญ ตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขายช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ และตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ และตัดขาดทุน เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเมื่อวันศุกร์ปรับตัวขึ้นปิดบวก หลังจากที่ค่าเงินบาทปรับตัวลงทดสอบแนวรับ กรอบล่างของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ค่าเงินบาทเปิดต่ำปิดสูง แท่งเทียนเกิดเป็น bullish candlestick ที่มีกึ่งกลางลำตัวทำหน้าที่เป็นแนวรับ ค่าเงินบาทเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาขึ้น และมีทิศทางปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบสามบาท หกสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ สัญญาณ ไอ เอส ไอ เป็นลบ ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางขาขึ้นที่ชะลอตัว ค่าเงินบาทระยะสั้น จะแกว่งตัวผันผวนและเคลื่อนตัวและเคลื่อนตัวออกด้านข้างในทิศทางขึ้น หรือที่เราเรียกว่า Sideway Up เนื่องจากค่าเงินบาทยังคงแกว่งตัวอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นระยะกลาง ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามบาท หกสิบสาม สตางค์ และ สามสิบสามบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบสามบาท ยี่สิบหก สตางค์ และ สามสิบสามบาท หก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนเหนือ สามสิบสามบาท ห้าสิบ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามบาท หกสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงต่ำกว่า สามสิบสามบาท สามสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงต่ำกว่า สามสิบสามบาท สามสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามบาท ยี่สิบหก สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันจันทร์ที่ สี่ เมษายน สวัสดีครับ